วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสองนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเสด็จออกแทนพระองค์ณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตทรงเจิมเทียนพรรษาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชอุทิศพระราชทานไปจุดบูชาพระรัตนตรัยและพุทธเจดียสถานตามพระอารามหลวงในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับกรุงเทพมหานครมีเทียนหล่อใหญ่ ยี่สิบหก ต้นและเทียนสลัก ยี่สิบแปด ต้นในจังหวัดต่างๆมีเทียนหล่อใหญ่ สิบสาม ต้นและเทียนสลัก สิบเก้า ต้น และเวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบหกนาทีเสด็จออกแทนพระองค์ณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระวโรกาสให้หม่อมหลวงอภิชัยชยางกูลนาคหลวงซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อุปสมบทในพรรษานี้เฝ้ากราบทูลลาอุปสมบท เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนทุกหมู่เหล่าร่วมลงนามถวายพระพรผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จึงขอประชาสัมพันธ์ให้ทราบโดยทั่วกัน วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายชัยสิทธิ์พานิชพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจจำนวนสามนายได้แก่ดาบตำรวจอานนท์วันทอง สิบตำรวจโทณัฐกรกุยรัตน์และสิบตำรวจตรีอาชาวชินพงศ์ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดชุดปฏิบัติการสืบสวนสถานีตำรวจภูธรสายบุรีขณะกลับจากปฏิบัติหน้าที่ปิดล้อมตรวจค้นพื้นที่ตำบลกระดุนงเหตุเกิดที่บริเวณริมถนนภายในหมู่บ้านจอกกือแยกะพ้อบ้านกูแวหมู่ที่สองตำบลกระดุนงอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลยะลาสิริรัตนรักษ์อำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลา การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจและครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ วันนี้ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระราชานุญาตให้สภากาชาดไทยโดยสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์จัดตั้งครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยประกอบอาหารพระราชทานเพื่อช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบความเดือดร้อนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนายสุพจน์รอดเรือง ณ หนองคาย รองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีเป็นประธานในพิธีมอบอาหารพระราชทาน สำหรับการประกอบอาหารได้คำนึงถึงการบริหารจัดการครัวที่เน้นความสะอาดถูกสุขลักษณะประกอบอาหารปรุงสดใหม่สะอาดแต่งกายตามมาตรฐานด้วยการสวมหมวกคลุมผมสวมผ้ากันเปื้อนสวมหน้ากากอนามัยและสวมถุงมือ รวมถึงมีการจัดระเบียบการรักษาระยะห่างทางสังคมป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยในวันนี้ได้ประกอบอาหารพระราชทานในเมนูข้าวสวยไข่พะโล้ปีกไก่น้ำพริกผักสดและฟักทองนึ่งข้าวสวยคั่วกลิ้งไก่ไข่ต้มผักสดข้าวสวยไก่ต้มน้ำปลาข้าวสวยผัดฉ่าลูกชิ้นปลาไข่เค็มและข้าวสวยไก่พริกไทยดำไข่ต้มรวมจำนวนทั้งสิ้น สามพั พันสองร้อยหกสิบห้า ชุด เพื่อมอบแก่ประชาชนในพื้นที่ เจ็ด อำเภอของจังหวัดปทุมธานีได้แก่ อำเภอเมืองปทุมธานี อำเภอคลองหลวง อำเภอธัญบุรี อำเภอลำลูกกา อำเภอสามโคก อำเภอลาดหลุมแก้ว และอำเภอหนองเสือ และจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีลงพื้นที่เยี่ยมผู้สูงอายุและผู้ป่วยยากไร้สามรายในพื้นที่ตำบลระแหง อำเภอลาดหลุมแก้ว พร้อมมอบอาหารพระราชทานน้ำดื่มและชุดทานน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ทั้งนี้กิจกรรมดังกล่าวมีหน่วยงานต่างๆร่วมแสดงพลังจิตอาสาประกอบด้วยศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่ กองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่หนึ่งรักษาพระองค์เหล่ากาชาดจังหวัดปทุมธานีและมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี การได้รับพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลาบปลื้มแก่ประชาชนที่ได้รับอาหารพระราชทานเป็นล้นพ้นและโอกาสนี้สภากาชาดไทยขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคเงิน เก้าสิบเก้า บาทในโครงการพลังใจ เก้าสิบเก้า บาทก้าวผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ต้องกักกันตนผู้สูงวัยที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้และไร้ที่พึ่งเพื่อลดความเสี่ยงป้องกันและเยียวยาในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ผ่านการดำเนินงานของหน่วยงานสภากาชาดไทยด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ผ่านแอปพลิเคชันธนาคารในระบบ e-donation หรือโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาสำนักสีลมชื่อบัญชีสภากาชาดไทยเพื่อภัยพิบัติประเภทบัญชีกระแสรายวันเลขที่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ หรือธนาคารกรุงไทยสาขาสุรวงศ์ชื่อบัญชีสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยประเภทบัญชีกระแสรายวันเลขที่ ศูนย์ สอง สาม หก ศูนย์ หก เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ สอบถามเพิ่มเติมโทร หนึ่งหกหกสี่ ค่ะ วันนี้ที่ครัวร้านปรุงสารพัดและอาคารเรียนรวม หกหนึ่งหนึ่ง สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา สำนักพระราชวังสนามเสือป่าเขตดุสิตได้จัดกิจกรรมจิตอาสาทำความดีสืบสานพระราชปณิธานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนายกสภาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาส่งมอบอาหารเป็นแรงใจแก่บุคลากรทางการแพทย์ในภาวะการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งคณะครูบุคลากรทางการศึกษานักศึกษาและนักเรียนของสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาได้ร่วมกันทำกิจกรรมในรูปแบบการประกอบอาหาร จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า การปฏิบัติตามมาตรการของรัฐบาลในช่วงนี้ประกอบกับมีบุคลากรทางการแพทย์ตามโรงพยาบาลต่างๆจำนวนมากซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการดูแลรักษาผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า และต้องการการสนับสนุนด้านอาหารน้ำดื่มสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาจึงยังคงทำหน้าที่สนองพระราชปณิธานในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนายกสภาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาในการทำความดีบำบัดทุกข์บำรุงสุข โดยในวันนี้ครัวร้านปรุงสารพัดโดยสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา บุคลากรสมาคมศิษย์เก่าจิตรลดาในพระราชูปถัมภ์และผู้สมทบทุนภายนอกได้ปรุงอาหารสุกใหม่ในเมนูวุ้นเส้นผัดไทยทรงเครื่อง สามร้อย กล่อง ส่งมอบอาหารแก่ศูนย์บริการการแพทย์ฉุกเฉิน ศูนย์เอราวัณกรุงเทพมหานครและชุมชนผู้ประสบภัยโควิดลาดพร้าวภาวนา เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการทำความดีแบ่งเบาภาระของบุคลากรทางการแพทย์และผู้ได้รับความเดือดร้อนในขณะนี้ สำหรับกิจกรรมดังกล่าวได้น้อมนำแนวพระราชปณิธานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในการมุ่งบำบัดทุกข์บำรุงสุขในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวไทยมาเป็นหลักในการดำเนินกิจกรรมจิตอาสาโดยร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคมและได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดอย่างเคร่งครัด